คุณค่าที่คุณคู่ควร เป้ยปานวาด ประกาศข่าวดี คว้ารางวัลใหญ่ สำหรับเป้ยปานวาดเป็นคุณแม่ลูกสองที่สวยและเก่งมากๆเลยแหละค่ะ เพราะถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าเป้ยนั้นทำงานเยอะมากๆ ทั้งในและนอกวงการ แต่ถึงจะงานเยอะก็ยังดูแลตัวเองเป็นอย่างดี สวยเป๊ะตลอดเวลา แถมล่าสุดเป้ยยังออกมาเผยข่าวดีหลังได้รับรางวัล นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม The Most Popular Supporting Actress จากทาง Shop App Award สองพันยี่สิบสอง โดยเป้ยโพสต์ภาพคู่กับรางวัล พร้อมแคปชั่นเป็นภาษาจีน และภาษาไทยว่า ขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะ แฟนๆ ร่วมยินดีรัวๆเลยว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณเป้ย คนสวยน่ารักมากๆค่ะ คุณค่าที่คุณเป้ยคู่ควรค่ะ ยินดีกับแม่เป้ยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แม่เป้ยสวยน่ารักมากๆค่ะ ซึ่งรางวัลนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ว่าใครจะได้มาอย่างง่ายๆ โดยชอบแอปเป็นบริษัทแรกที่จัดโหวตประจำปีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ในปีนี้มีศิลปินและผลงานเข้าร่วมชิงรางวัลกว่า เก้าสิบ รายการ ทั้งหมด สิบแปด รางวัล ผลโหวตจะได้รับผ่านการโหวตออนไลน์ กิจกรรมนี้ดำเนินการเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือน มีแฟนๆชาวจีนเข้าร่วมกิจกรรมการโหวตในครั้งนี้กว่า หนึ่งแสน คน ผู้รับผิดชอบของชอบแอป กล่าวว่าสำหรับกิจกรรมนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อยกย่องผู้มีความสามารถที่โดดเด่น และมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในวงการบันเทิงไทย เพื่อสร้างแพลตฟอร์มในการโต้ตอบกับแฟนๆบันเทิงชาวจีน หวังว่ารางวัลนี้จะทำให้ชาวจีนเข้าใจวงการบันเทิงไทยมากขึ้น ในกระบวนการลงคะแนน แพลตฟอร์มยังระบุด้วยว่าจะรับประกันความยุติธรรม และความโปร่งใสของการลงคะแนน แม้รางวัลจะไม่ได้มาอย่างง่ายๆ แต่ด้วยความสามารถด้านการแสดงของเป้ยนั้นบอกเลยว่าไม่ค้านสายตา